ผมอะไรเนี่ย
ของไม่ปากดำ
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมงงมากเลยผมถ่ายงานเนี่ยน้องๆทำไมมารักพี่วันนี้
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน
กระเป๋าหลุยติงตองด้วย
เดี๋ยวก่อนเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเหม่งมาพอดีเลยอันนี้คือน้องอีกหนึ่งคนไหม
ใช่
ที่เจอพี่คนนี้มีแต่ให้
ใช่
ถูกไหมไหนๆขอ
สวัสดีสวัสดีครับ
ขอเชิญเลยขอเชิญขอเชิญนั่งคุยแป๊บนึงนะโอ้โหอ่ะมาวันนี้ได้งานแล้วโอ้โหผมไม่ไม่คิดเลยนะไปถ่ายยูมามานะฮะเมื่อกี้สามคนนะในการละครั้งหนึ่งนะรวมพี่เหม่งด้วยนะครับแขกรับเชิญพิเศษเราอีกหนึ่งคนนะพี่เหม่งปากดำครับผมนี่
สวัสดีครับผมเหม่งปากดำนะครับเจออีกแล้วไม่อยากเจอก็ต้องเจอนะครับเพราะมาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะครับและ บ้านเบิร์ดนะอะไรไม่เปิดไฟเปิดอะไร
ไม่
ไม่แว่นมึงเอาออกยัง
เฮ้ยใส่แว่นขอโทษ
ไม่ไหวเปล่า
นอนน้อย
ไม่ไหวเปล่า
นอนน้อย
รับยาดีกว่ามั้ง
เลิกนะ
ขอโทษนะบ้านนะ
ว่าแล้ว
โอ้แต่ละคน
รับยาดีกว่ามั้ง
โอ้โหแล้ว